สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องบักหล่าเจฟ Channel วันนี้นะครับบักหล่าเจฟก็จะพาทุกคนนะครับมาติดตาม ต้นบัตเตอร์นัทที่เราเริ่มปลูกไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สิบสาม วันแล้วนะครับผมที่เราเริ่มปลูกมา ตรงนี้บักหล่าเจฟก็ตั้งใจไว้ว่าจะปลูกประมาณ สามสิบ ต้นนะครับผมจริงๆแล้วต้นกล้าที่เจฟเพาะล็อตแรกเนี่ยก็คือ ปลูกไป หนึ่งร้อย เมล็ดนะครับผมออกทั้งหมด เก้าสิบห้า ต้นก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแทบจะไม่มีเอ่อคือเสียแค่แบบ ห้า ต้นเองอะ่ะเป็นอะไรที่แบบ <laughs> Amazing มากแล้วเราได้ทดลองแล้วก็พิสูจน์นะครับว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาปลูกเป็นของเราเองเนี่ยของเครือข่ายขับเคลื่อนของเรานะครับมันดีจริงๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ปลูกมานะครับต้นก็ ใหญ่ต้นก็อวบแล้วก็แข็งแรงนะครับต้นต้นตรงลำตรงนะครับแล้วก็ใบค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเจฟก็จะเอาคลิปวิดีโอนะครับที่ ถ่ายตั้งแต่ตอนเช้านะครับผมตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับเจฟก็ได้เตรียมดินแล้วก็ นำต้นกล้าบัตเตอร์นัทนะครับมา ไว้ที่โรงเพาะชำแห่งนี้นะครับผมเจฟก็ตั้งใจว่าอยากจะเก็บนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ถ่ายไว้ทุกๆอย่างนะครับเก็บข้อมูลตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันที่เขาออกผลออกผลผลิตนะครับผมมันน่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับตัวผมเองแล้วก็สำหรับวัยรุ่นหรือว่าใครที่อยากจะมาทำเกษตรอยากจะอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับคือทำไปถ่ายไปลงไปนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้วิธีการแก้ไขปัญหาเจฟเองก็ใหม่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นลูก ชาวไร่ชาวสวนนะครับผมทำการเกษตรมานะครับเข้ามาเรียนในกรุงเทพนะครับก็ห่างหายมานานแล้วทีนี้ด้วยจิตวิญญาณที่อยู่ด้านในนะครับผมที่คุณพ่อคุณแม่ได้สะสมเขาเรียกเขาเรียกว่าได้แบบเพาะเลี้ยงมานะครับ มากับ การทำเกษตรนะครับก็อยากจะลุกขึ้นมาทำเกษตรอีกครั้งแต่ว่าเป็นการทำเกษตรในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากอดีตก็คือเราจะเอาความรู้ ที่เราได้ลงไปศึกษาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเลยกับชุมชนต้นแบบนะครับผมที่เก่งๆเรียกได้ว่าเก่งจริงๆนะครับผมทั้งการท่องเที่ยวการเกษตร หลายๆอย่างนะครับที่ผมได้มีโอกาสลงไปศึกษาในที่ต่างๆนะครับก็นี่แหละครับจะเอาความรู้ทั้งหมดนะครับมาขมวดนะครับมา ใช้จริงว่าเอ้ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้มามันสามารถใช้ได้จริงๆไหมนะครับผมแล้วก็จะได้จะเกิดผลจริงไหมและเราจะทำสำเร็จหรือไม่อันนี้ก็เป็นความท้าทายส่วนตัวนะครับผมที่อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยในอดีตแต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ใหม่กับเราเสมอนะครับเพราะว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผม นอกจากว่าเราจะหยุดเรียนรู้แล้วว่าความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมคลิปจนจบนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กด Subscribe นะครับกดติดตาม ในในช่องทาง YouTube นะครับช่องบักหล่าเจฟ Channel หรือว่าจะเป็นทางเพจนะครับจารุพัฒน์นาคพันธ์อันนี้เป็นเพจส่วนตัวผมนะครับหรือว่าจะเข้าไปติดตามการพัฒนาต่างๆในด้านของการเกษตรการท่องเที่ยวการผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับก็เข้าไปติดตามใน เพจเครือข่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากชุมชนนะครับผมนี่แหละครับคือช่องทางที่จะ สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผมยังไงก็ฝากบักหล่าเจฟด้วยนะครับอย่าลืมบักหล่าเจฟเด้อสวัสดีครับ